Welcome to Vejle City.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เมือง Vejle นะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมเมือง Vejle ค่ะ ตอนนี้เรา ก็ถึง Vejle แล้ว เดี๋ยวเราจะไป กินอาหารไทย ที่เป็นแบบว่าร้านไทย original ก่อนนะคะ พอเรากินอาหารเสร็จแล้ว เราก็จะเดินเล่นในเมืองค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศเมือง Vejle กันค่ะ เมื่อกี้เราถ่ายวิดีโอไปรอบหนึ่งแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่เราลืมเราเสียบที่ติดไมค์แต่เราลืมเปิดไมโครโฟนค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้เพื่อนๆเราก็กำลังซื้อของอยู่ร้านไทยร้านนี้ ของค่อนข้างจะแบบไม่ใช่ร้านไทยนะ จะเป็นร้าน คิดว่าน่าจะเป็นร้านของคนเวียดนามนะคะ ค่อนข้างแพงนิดนึงอยู่ นี่เดี๋ยวเราพาเดินดูอีกรอบหนึ่งดีกว่า เพราะว่ารอบที่แล้ว เสียงไมค์ไม่ติด เอาใหม่ จะพาเดินชม โซนนี้ สวยงามนะคะ มีแบบว่า มีร่ม นี่ก็คือสัญลักษณ์ของเมือง Vejle มีร้านอาหารเล็กๆ คาเฟ่ มีคาเฟ่ มีร้านอาหารเล็กๆ น่านั่งมากมาย แบบว่าบรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้ร้านค้ายังไม่ปิด เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะเดินไปช้อปปิ้งกัน นี่ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนคนเดินเป็น Walk Street ที่มีร้านขายของ มีขายเสื้อผ้ามีทุกอย่างมากมายตรงนี้ แต่เราจะพาเดินไปชม ตรงนี้ก่อนโซนที่แบบว่าเป็นร้านอาหารเยอะๆ ที่เขา มานั่งกินนั่งดื่มกันนะคะ ตรงนี้มีร้านซูชิด้วย ร้านซูชิ บรรยากาศดีดี ถ้าคนไหนมีโอกาสมาเที่ยวนะ Denmark ก็ แนะนำให้ลองมาเที่ยวเมืองนี้ดูค่ะ เป็นเมืองแบบเล็กๆแต่แบบน่ารักมาก ก่อน เดี๋ยวจะพาเดินเล่นสำรวจเมืองนี้กันค่ะ โอ้อากาศดีมากๆเลยวันนี้ กล้องหนัก อะไรเอ่ย ตอนนี้ประมาณเกือบจะ บ่าย 2 โมง ร้านขายของเยอะมากๆเลย มีสตาร์บัคด้วย บรรยากาศดีดี ตอนนี้เราก็เดินเล่นกันก่อนที่จะไป ร้านอาหารไทย เขาเปิด 3:30 เสื้อผ้าลดราคาเยอะมากๆเลย 50% 80% ว้าว เดี๋ยวจะพาเดินไปนู่น ให้สุดถนนทางเดิน ตรงนี้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้มานั่งถ่ายรูป ตรงนี้ก็คือรูปปั้น จิ๋วน้อย ไปกันต่อ โอ้เสื้อผ้าตัวละ150เอง โอ้ตึกนี้สวยมากเลย วันนี้อากาศดีมากๆ อากาศประมาณ25 องศา และแล้วตอนนี้เราก็เดิน มาถึงใจกลางเมือง Vejle แล้ว เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปโบสถ์ ตรงนี้ที่มันเป็น จุดอะไรนะ จุดยอดฮิตของเมือง Vejle นี่ค่ะ เห็นไหมโบสถ์ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน และนี่ก็คือจุดใจกลางเมืองของเมือง Vejle ค่ะเพื่อนๆ นี่ถ้าเราเดินมาจากถนนทางเดินด้านโน้นแล้วก็จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีแม่น้ำแล้วก็มันก็จะมีโบสถ์ตรงกลางเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันค่ะ สุดยอดมากเลย ถนนคนเดินเมืองนี้สวยงามมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะยาวนะ สองข้างทางก็มีทั้ง ร้าน คาเฟ่แล้วก็ร้านขายเสื้อผ้าขายรองเท้าขายแบบว่าทุกสิ่งอย่าง น่าเดินมากๆเลยเมืองนี้ คาเฟ่เลิฟ เนี่ยคือร้านคาเฟ่เลิฟโอ้ยคาเฟ่เลิฟน่านั่งมากๆเลย กาแฟแก้วละเท่าไหร่30 27ที โอเคอยู่นะ มีของหวานมีอะไรสารพัดเลย ร้านแบบว่าบรรยากาศดีน่านั่งมากๆมันติดกับริมคลองนะเพื่อนๆนะ เห็นไหม บรรยากาศดีดี มีสะพานที่แบบว่าดูเก่าแก่ดูขลังมากๆ แล้วนี้อะไรจะเป็นห้าง เห็นไหม โอ้ นี่ด้านหลังนี่ก็จะเป็นห้าง ที่มีแบบว่า ขายของทุกสิ่งทุกอย่างมีซูเปอร์มาร์เก็ตมีร้านขายเสื้อผ้ามีอะไรต่างๆมากมายเดี๋ยวเราเดินเล่นนิดนึงแล้วก็ไปถ่ายรูปกัน ชอบ เจอกันค่ะ นี่มันไปยัง เดี๋ยวกันนะ ฉันคิดว่า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านไทยอะไรนะ Smile Blue Elephant ดูสิดื่มเขาขายอย่างไรนะคะ ไทยอื่น59แดนอื่น35ร้อยวีน59ขวดโอเค เซอร์แวน25เราดูกันว่าจะกินอะไรแต่วันนี้เราอยากกินปลา แก้วค่ะ
แก้วค่ะ
ตอนนี้เราก็สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะเราสั่งปลาลุยสวน
13 หนาน
แล้วก็ต้มยำรวมน้ำข้นแล้วก็ผัดกะเพราเนื้อแล้วเราก็สั่งไวน์1ขวด
ว้าย
มาดูกันว่าไวน์กี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย
13เห็นหูไหม
13ถึงว่าดื่มไปนิดนึงหู ร้อนบื้อบื้อบื้อ และนี่ก็คือผัดกระเพราเนื้อนะคะเพื่อนๆเห็นไหมโอ้เนื้อน่ากินมากๆค่ะ อันนี้ก็คือต้มย
รอลูกไก่นำเลย
ำทะเลน้ำข้น โอ้โห จุจุ ว้าว น่ากิน
เลย
อีกชิ้นแม่
แซ่บปะ
แซ่บ
และนี่ก็คือปลาลุยสวนอร่อยมากๆ
ตอนนี้เราก็ได้ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ อาหารร้านนี้อร่อยค่ะอร่อยทุกอย่างเลย
เกิดจะบ่ใส่ก็หอมอยู่เด้
แล้วก็เจ้าของร้านก็น่ารักนะคะ นี่ชง
แต่อีมอนนี่
กาแฟเย็นมาให้ทาน
คาราโลกา <laughs>
ฟรีกันทุกคนมากัน3คนก็ได้คนละแก้ว โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ